สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรภา มีลุน นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
และกับผมนายปรเมศวร์ คำภักดี นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงชั้นปีที่ หนึ่ง ครับ
คลิกเลือกที่ Control Panel เลือกที่ Uninstall Program จากนั้นทำการเลือกไปที่ WinRAR แล้วทำการคลิก Uninstall คลิก Yes และ โอ เค การถอนการติดตั้งเป็นอันเสร็จสิ้น
การสแกนดิสก์ภาษาอังกฤษเรียกว่า Disk Clean Up ให้เรากดไปที่ This พี ซี นะครับ จากนั้นเลือกที่ Drive C แล้วกดไปที่ Property ตรงล่างขวาจะมีคำว่า Disk Clean Up นะครับทำการคลิกตามไปเลย จากนั้นรอทำการประมวลผลสักครู่ จะมีให้เราทำการคลิกเลือกทั้งหมดยกเว้นดาวน์โหลดนะครับ เพราะถ้าเกิดเราทำการคลิกเลือกดาวน์โหลดปุ๊บข้อมูลในไฟล์ดาวน์โหลดเราจะหายไปหมดเลยนะครับ จากนั้นกด yes นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการทำการ Disk Clean Up ครับ โปรแกรมรักษาหน้าจอ Screen Saver ให้เราทำการคลิกไปที่ช่อง Search นะครับ จากนั้นทำการพิมพ์คำว่า Screen Saver จึงขึ้นคำว่า Change Screen Saver นะครับ ให้เราทำการคลิกเลือกเข้าไปครับ จากนั้นรอสักครู่นะครับ จะขึ้นมาเป็น Screen Saver Setting นะครับ ให้เราช่องแรกนะครับ จะคำว่า Screen Saver นะครับ ให้เราเลือกเป็น Bubble Blank สาม ดี Text My My Tiffy Photos Ribbons แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ แต่ผมจะเลือกเป็น Bubbles นะครับ จากนั้นถ้าเราทำช่องข้างล่างจะเป็นให้เรากำหนดเวลาว่าสมมติว่า หนึ่ง นาทีให้ Bubble ขึ้นมาดังหน้าจอเขียวๆนะครับ ถ้าเกิดถูกใจแล้วกด Apply แล้วก็โอเคไปเลยครับ ขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม WinRAR และวิธีการใช้งานครับ จะมีไฟล์ WinRAR อยู่ให้เรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลย จากนั้นให้เรากด next next yes OK ไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำการตั้งค่าอะไรทั้งสิ้น หากต้องการตั้งค่าเพิ่มเติม สามารถศึกษาได้ที่ YouTube นะครับ ดังนั้นเราโปรแกรมติดตั้งสักครู่ใช้เวลาไม่นานครับ เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการใช้งานนะครับ ตัวอย่างนี้จะเป็นการบีบอัดไฟล์แรกนะครับ จะเป็นการให้เราสามารถตั้งค่าได้เองนะครับ สามารถตั้งช่องแรกจะเป็นตั้งชื่อกำหนดไฟล์เป็น ไอ อาร์ ไอ อาร์ เอส หรือเป็น zip นะครับ กำหนดขนาดคุณภาพว่าจะเป็น best normal หรือ good นะครับ กำหนดขนาดว่าความจุจะได้เท่านี้ให้ไม่ให้เกินนี้นะครับ หรือใหญ่สุดเล็กสุดแล้วแต่เราจะกำหนดนะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับ รอสักครู่นะครับ ให้โปรแกรมทำการทำงานนะครับ เมื่อโปรแกรมทำงานเสร็จสิ้นนะครับ ก็จะ ขึ้นเป็นไฟล์ ไอ อาร์ มานะครับ เป็นไฟล์ เป็นรูปสมุดสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะครับ การใช้งานโปรแกรม Nero นะครับ โปรแกรม Nero คือโปรแกรมที่ใช้ในการ burn แผ่น ซี ดี นะครับ ไม่ว่าเราจะนำเป็นไฟล์งาน ไฟล์เพลง ไฟล์วิดีโอนะครับ สามารถ burn เข้าแผ่น ซี ดี ได้นะครับ เป็น ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Nero นะครับ ขึ้นมานะครับ Nero Express นะครับ ที่จะมี Nero Express นะครับ Nero อย่างอื่นห้ามเข้านะครับ จากนั้นผมจะทำการ burn เพลงเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ Audio นะครับ จากนั้นให้เราเลือกชนิดแผ่น ซี ดี นะครับ ซึ่งผมจะเลือกเป็น ดี วี ดี นำท้ายนะครับ ไม่มีบูลงบูเลอะไรทั้งสิ้นนะครับ จากนั้นให้ทำการเลือกไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ว่าเราต้องการเพลงอะไรเข้าไปบ้าง ซึ่ง ดี วี ดี ที่เราได้มาในวันนี้นะครับ มีความจุทั้งหมด สี่กิก กว่านะครับ ทำการเมื่อทำการเลือกเพลงเสร็จแล้วทำการ cancel นะครับ จากนั้นก็กด next ครับ แต่ในนี้ยังไม่แต่ขั้นตอนนี้เรายังไม่ทำการใส่แผ่น ซี ดี นะครับ เมื่อเรายังไม่ทำการแผ่นใส่แผ่น ดี วี ดี แล้ว มันจะให้เตือนเราว่า ท่านยังไม่ได้ใส่ใส่แผ่น ซี ดี นะครับ แต่เมื่อเราใส่แผ่น ซี ดี เข้าไปเรารอสักครู่นะครับ เพื่อให้ระบบทำการประมวลผลนะครับ จากนั้นมันจะทำการ burn อัตโนมัตินะครับ เมื่อ burn เสร็จแล้วมันจะขึ้นบอกว่ากดโอเคนะครับ ขึ้นคำว่าท่านได้ทำการ ประมวลผลและทำการเสร็จสิ้นแล้ว กดโอเคได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นในการทำการครับ